สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ นานๆเราจะได้มีโอกาสเอา Diamond Grand Paradise เนี่ยเชิญมานั่งที่เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่า
ครับ
แหมเราน่าจะถามถึงเรื่องภารกิจหรือการบ้านของผู้บริหารกันสักนิดหนึ่งว่าคนเป็น Diamond Grand Paradise เนี่ย เขาทำอะไรกันบ้างฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นนักเรียนนะพี่นะเวลาเราไปโรงเรียนเนี่ยครูจะให้การบ้านเรากลับมาทบทวนว่าวันนี้เรียนอะไรไปบ้างทำส่งครูหน่อยนะฮะแต่สำหรับ
ครับ
Diamond Grand พอออกไปทำงานมาปั๊บเนี่ยเข้าบ้านการบ้านของเราเราทำอะไร
จริงๆแล้วนะครับถ้าจะตอบอาจารย์พระพุทธตรงๆนะครับ งานของเราเนี่ยมันเป็นงานที่เราทำซ้ำๆอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราออกไปหาทีมงานออกไปสร้างเครือข่ายออกไปชวนคนเนี่ย
ครับ
นะทุกครั้งที่ออกไปชวนคนไปสร้างเครือข่ายไปให้โอกาสคนไปช่วยทีมงานเนี่ยนะครับแน่นอนครับกลับมาเนี่ยเราก็ต้องกลับมานั่งคิดนะครับว่าคนไหนที่จะเติบโตคนไหนที่จะเป็นไปได้
อืม ครับ
นะครับแต่เราก็ไม่ทอดทิ้งใคร
ครับ
นะครับเพราะว่าเรารู้ว่าเครือข่ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ทุกคนสามารถทำได้
อือฮึ ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากลับมาที่บ้านเราคือวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวขององค์กรของเรา
ความเคลื่อนไหว ครับ
ใช่ไหมฮะว่าองค์กรของเราเนี่ยมีอะไรที่เราจะต้องลงไปช่วยเหลือบ้าง
ถูกต้องครับ
นะแต่ละทีมแต่ละทีมมีทีมงานอยู่ทุกพื้นที่ในประเทศไทยเลยไหมฮะ
ก็เกือบนะครับ
เพราะว่าพี่สมบูรณ์จริงๆอยู่พิษณุโลกใช่ไหมแต่เอาเข้าจริงเห็นว่าไม่ได้มีอยู่แค่พื้นที่แถวนั้น
ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยเกือบจะทั้งหมดนะครับ ใช่ครับก็กระจายไปทั่วครับ
ครอบคลุมไปหลายจังหวัดเลยใช่ไหมฮะ มีทีมงานอยู่เยอะๆแบบเนี้ยอยู่หลายๆจังหวัดแบบเนี้ยวิธีการสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยเราสร้างยังไงเราดูแลยังไงเพราะบางทีคนเป็นไดมอนด์เนี่ย
ก็
มีเครือข่ายเป็นแสนๆรหัสอะ
จริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ย จุดเด่นก็คือเรามีความสำเร็จ
ครับ
คือความสำเร็จของผมเนี่ยนะครับมันเป็นความสำเร็จที่ หลายๆคนเนี่ยนะครับอยากเลียนแบบ นะอยากประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นแบบอย่าง
ครับ
นะไม่น่าเชื่อว่าคุณสมบุญแดงรอดเนี่ยอดีตคนขี่สามล้อไม่น่าเชื่อจะทำได้
อืม
นะฮะนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เชื่อมให้หลายๆคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ลึกขนาดไหนในสายงานหรือองค์กรในสายงานองค์กรของผมนะครับจะเกิดแรงบันดาลใจ
ครับ
รวมทั้งสายงานอื่นๆด้วยนะครับ
ครับ
หลายๆคนเนี่ยนะครับเชื่อไหมว่าผมมีกำลังใจจากคุณสมบุญนะครับที่ผมตัดสินใจทำทุกวันนี้
อืม
เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อนะครับว่าความสำเร็จของเรานี่แหละครับความสำเร็จของเรานี่แหละครับเป็นการเชื่อมเป็นสายสัมพันธ์ที่ดีนะครับโยงให้ทุกคนนะครับมีความรู้สึกว่ากิฟฟารีนนี้ไม่ยากฉันทำได้
ครับ พี่สมบูรณ์นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างสายสัมพันธ์ในทีมงานด้วยกิจกรรมที่จัดส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแบบไหนฮะ
ครับ ครับ เรามีแคมป์สัมมนานะครับมีแคมป์สัมมนาซึ่งเราจะจัดประมาณ2เดือนครั้ง
ครับ อืม
ซึ่งผู้นำของเราก็จัดกันหลายกลุ่มหลายทีม
ครับ
นะครับแคมป์สัมมนานี้แหละครับเป็นการรวมพลัง
อืม
ของ ทุกคนนะครับที่ มีโอกาสเข้าร่วมสัมมนา
ครับ
นะครับ หลากหลาย
ครับ
อาชีพ
ครับ
นะครับบางคนร่ำรวยบางคนยากจนบางคน ไม่พร้อมบางคน คิดตัวเองทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับจะไปอยู่รวมกันหมดนะครับ
ครับ
มันจึงเกิดเป็นพลังมหาศาลมันเป็นความหลากหลายของการจัดแคมป์สัมมนา
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือบรรยากาศการเรียนรู้ที่ช่วยเพิ่มความกระตือรือร้นเลย
กระตือรือร้นเลยครับ
ครับ
ในแคมป์สัมมนานี่นะครับเราไม่ใช่มีเพียงแค่การโปรโมทความสำเร็จของผู้นำอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเรามีสินค้าพร้อม
ทีนี้ ครับ ครับ อืม
สินค้าของเราเนี่ยจะมีจัดเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นหมวดหมู่เลยนะครับจะมีผู้นำของเราเนี่ยประจำแต่ละฐานเลย
ครับ ครับ
นะซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเราจะมีคนเข้ามาทำงานกับเราเนี่ยมาสร้างเครือข่ายกับเราเนี่ยเขาต้องเข้าใจสินค้าด้วย
ครับ
เพราะสินค้าเราเนี่ยเป็น สิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราวันนี้เรามีคนเข้ามาแล้วคนไม่ใช้สินค้าของเราเนี่ยไม่ได้เลยทำไงให้เขาใช้ครับเราต้องใช้เองก่อน
ครับ ครับ
และเราจะต้องมีข้อมูลที่ดีนะครับให้กับ ผู้มุ่งหวังของเราให้กับคนที่เข้าร่วมสัมมนา
ครับ
นะครับ
พี่สมบุญเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะฮะ
ครับ
แล้วก็ได้รับการยอมรับทางสังคมเนี่ยมากขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่เฉพาะใน Giffarine นะฮะแต่ในสังคมทั่วๆไปในพื้นที่ที่เราอยู่คือในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเราก็ได้รับการยอมรับด้วยนะครับ
ครับ
เกียรติประวัติทางสังคมที่นอกเหนือจากการเป็น Diamond Grand Paradise แล้วเนี่ยตอนนี้เห็นว่าได้รับเกียรติเพิ่มเติมเข้ามาด้วยส่วนหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันผมก็อยากรู้ว่าคนที่เป็นนักธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขามีวิธีการพาตัวเองไปสู่สังคมใหม่ๆเพื่อที่จะรู้จักกับผู้คนมากขึ้นยังไงบ้าง
ก็จาก downline ของเรานี่แหละครับ
ครับ
นะเรามี downline ของเราเนี่ยเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารนะครับก็ downline ของเราเนี่ยแต่ละคนก็ เล็งเห็นความสำคัญของเรานะครับที่เราสามารถที่จะเป็นผู้นำสังคมได้เป็นผู้ช่วยเหลือสังคมได้นะครับเราก็จึงได้รับเลือกตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับล่าสุดนี้ผมก็ได้เป็นนายกสมาคมผู้ปกครองครูโรงเรียน
อืม
ซึ่งผมเองผมถือว่ามันเป็น สิ่งที่เกินคาดนะครับเพราะว่าอายุผมก็ไม่ใช่เยอะนะฮะสิ่งที่สำคัญการหยิบยื่นโอกาสตรงนี้ให้เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งของครอบครัวครับ
ครับ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่พอเรารู้จักคนมากขึ้นคนที่เรารู้จักเนี่ยก็จะพาเราไปรู้จักคนในสังคมที่หลากหลายมากขึ้นตามไปด้วย
ใช่ครับ
สัมผัสกับ Giffarine มานานหลายปีพี่มองว่าอะไรคือความสวยงามของธุรกิจ Giffarine นะ
ความสวยงามของ Giffarine ก็คือว่าทุกคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะมาก่อนหรือมาหลังนะครับพอมีโอกาสได้เข้ามาร่วมงานกับเราเนี่ยถ้าทำจริงเนี่ยนะครับเขาก็จะเห็นรายได้
ครับ
มีความสำเร็จหลายคนเนี่ยน้ำตาไหลครับได้เที่ยวต่างประเทศ
อืม
นะหลายคนเนี่ยรับเงินโบนัสรับเงินต่างๆเนี่ยคือตัวเองเนี่ยไม่เคยคาดฝันมาก่อนนะครับนี่คือความสวยงามที่ผมมองเห็นอันดับแรกเลยก็คือคนที่เข้ามาร่วมงานกับเราเนี่ยและหลายคนนะครับถ้าทำจริงนะครับเห็นเม็ดเงินแน่นอน
ครับ ครับ
และสิ่งที่ตามมาก็คือความรู้ความสามารถนะครับสิ่งที่ได้มาพัฒนาตนเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาได้รับเพิ่มเติมเข้ามาจนเขาเองยังไม่คาดไม่ถึงว่าเขาเนี่ยจะได้พัฒนาตัวเองได้สักขนาดนี้
อืม อืม
นะครับนี่คือความสวยงามที่ผมคิดว่า ไร้คู่แข่งจริงๆครับ
ครับแต่บางคนเขาก็กังวลใจเขากลัวว่าเขาไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่เคยขายของไม่เคยชวนคนหลายคนคิดแค่เนี้ยเขาก็เลยกลัวไปหมดคนที่เริ่มต้นออกสตาร์ทด้วยความกลัวเนี่ยเราจะมีวิธีการขจัดความกลัวเขาไปได้ยังไง
คือเราต้องให้เขาเข้าใจก่อนนะครับ
เคยเจอทีมงานที่มีความกลัวเหล่านี้
เจอครับคือตรงนี้เจอกันทุกสายแล้วครับผมเชื่อนะครับเจอกันทั้งประเทศเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องให้ทีมงานเราเข้าใจก่อนนะครับว่าเราไม่ได้เชิญคุณมาขายสินค้า
อา ฮะ ฮะ
นะครับเพราะผมเชื่อนะครับคนส่วนใหญ่ไม่ชอบขาย
ครับ
คนไทยส่วนใหญ่ไม่ชอบขายไม่ชอบเดินไปตามบ้านแล้วขายสินค้าให้กับลูกค้าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ชอบ
ครับ
นะฮะเพราะเราเนี่ยพื้นฐานเราเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะขี้อายนะครับคนไทยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าวันนี้เราต้องให้แนวคิดเข้าใหม่นะครับว่าวันนี้ นะฮะเราเชิญเข้ามาเป็นเจ้าของกิจการ
ครับ
มาใช้สินค้าของเรา ใช้สินค้าของเราแล้วมีรายได้
ครับ
มีผลประโยชน์เกิดขึ้น เราก็เปรียบเทียบง่ายๆนะครับว่านี่คือห้างสรรพสินค้านะครับเราซื้อสินค้ามาสมมติว่า 1,500 บาท
ครับ
1,500 บาทเราได้สินค้ามา1ชุด
ครับ
นะครับเท่านั้นเองนั่นคือสิ่งที่เราได้รับแต่วันนี้เรามาซื้อที่ Giffarine เป็นห้างสรรพสินค้า
ครับ
มหัศจรรย์ครับผมขอใช้คำนี้นะครับ
<chuckles> ครับ
เพราะอะไรครับสินค้าราคาก็ใกล้เคียงกับห้างเลยนะซื้อมา
ครับ
1,500 เหมือนกัน นะสิ่งที่เราได้รับก็คือสินค้า1ชุด
ครับ
ได้ตำแหน่งด้วย
ครับ
ทุกคนบางทีตะลึงครับเอ้ยซื้อสินค้าแล้วมีตำแหน่งด้วยใช่ไหมครับอย่างน้อยถ้าเกิดว่าเขาซื้อสินค้าครบ
อืม
1,500 ขึ้นไปเนี่ยเขาก็มีตำแหน่งบอสตา
ครับ ครับ
นะฮะมีประกันให้อีก 120,000นะทุกคนฟังแล้วก็โอ๊ยอะไรให้อย่างนี้เชียวเหรอมีประกันให้ด้วยยังไม่พอครับมีเงินประจำตำแหน่งอีก
อืม
10% มีเงินคืนให้ด้วย
ครับ
เราเปรียบเทียบไปเขาเห็นว่าวันนี้เราเชิญคุณมาเนี่ยแค่เปลี่ยนที่ซื้อครับ
ครับ
เราไม่ได้เชิญคุณมาขาย นะเราเชิญคุณมาเปลี่ยนที่ซื้อถ้าคุณซื้อที่ Giffarine เนี่ยห้างสรรพสินค้าเนี่ย นะที่เป็นห้างที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาซื้อแล้วเป็นชื่อของเราเนี่ย
ครับ
นะแล้วคุณได้ผลประโยชน์เนี่ยกับห้างอันนี้เป็นห้างของฝรั่งเนี่ยนะครับซึ่งเป็นห้างทั่วไปเนี่ยคุณซื้อแล้วคุณไม่มีโอกาสได้ผลประโยชน์เนี่ยคุณจะเลือกซื้อของใคร
อืม ครับ ครับ
คุณเริ่มที่ตัวเองก่อน
ครับ นั่นก็คือสิ่งที่เราพยายามนำเสนอเขาไปเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาคุยกับคุณสมบุญกันต่อนะครับเกี่ยวกับชีวิตที่หลากหลายรูปแบบว่าชีวิตของคุณสมบุญเนี่ยมีกี่โหมดกี่ด้านกันแน่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันครับ
ครับ คิดง่ายๆว่าวันนี้ท่านเป็นดาว
ครับ
ท่านเป็นดาวดวงหนึ่งของบริษัททุกวัน
อืม
เป็นดาวก็คือเป็นดาวที่จรัสแสงเป็นสตาร์นี่นะครับ
ครับ
พร้อมที่จะขึ้นบอลพร้อมที่จะขึ้นโก พร้อมที่จะขึ้นซิน
ครับ
นะครับเราต้องมีความคิดว่าเราเองเนี่ยนะครับถึงจะขึ้นตำแหน่งสูงขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ย ให้เรามีความรู้สึกว่าเรายังอยู่เป็นดาวดวงหนึ่งของบริษัท
ครับ
ที่พร้อมที่จะจรัสแสง ให้ผู้อื่นได้รู้ว่า Giffarine คืออะไร